สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกม Unturned อยู่กับผมนะครับ FoamKung Gamer นะครับผม โอเค วันนี้ก็เราจะมารีวิว Unturned กันนะครับผม Single Play อันนี้ก่อนนะครับผม เราจะเล่นในโหมด Easy ฮะ Hard Normal เราจะไม่ยุ่งนะ นี่ครับ คอนทอเรานะฮะ อะไรโคซิตยาเหี้ยอะไรฮะ Pocket Lip ธนู กาว พิกแอค กาว ขวาน พิกแอค ธนู โอเคครับ ผมก็เคยเล่นเกมนี้ไปแล้วแหละ นี่ ดูแต่งตัวซะก่อน ว้าว ตรงไหนนี่ เราทางที่ดีครับ ถือค้อนไว้ดีกว่านะฮะ เป็นทางที่ดีที่สุดนะฮะ เป็นทางที่ดีที่สุด ซอมบี้มาเนี่ยผมจะตีหัวให้แลกเลย โอเคครับ เสียงดนตรีเสียงในเกมอาจจะเพี้ยนไปหน่อยนะฮะ พอดีว่าโปรแกรมมันดีเลสออกไปนะฮะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ ซื้อคอนทอยครับ น่าจะมีเวลาเว้ย ยังไม่เจอซอมบี้สักตัวเลยเว้ยกู เพิ่งนะฮะ ช่างแม่งครับ แอนติบอดี ผมว่าเก็บของที่จำเป็นและไม่จำเป็นมาด้วยกันนะครับผมก็ ไม่รู้จะเก็บมาทำเพื่ออะไรนะฮะ ยูซี่ ยูซี่มีกินนัด หกนัดนะฮะ อ่ะให้ยอดหน่อย อ่ะ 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 นั่นก็ทิ้งแม่งไว้นี่ครับ ไม่รู้จะเก็บมาทำไมนะฮะ เออ อันนี้พอได้อยู่นะฮะ มีแปด มีสองนัดก็จริง เอ่อ ที่ปฏิยา อืม โอเค โอเค เอางั้นเอาอันนี้มาก่อน แล้วก็เอายาขึ้นไปข้างบนช่องที่หนึ่ง โอเค จัดของเสร็จเรียบร้อยนะฮะ <coughs> disconnect ออกนะฮะ Play single ในรูปแบบของเพิ่ม โอเคนะฮะ ไม่รู้เราจะเกิดตรงไหน ตรงไหนเนี่ย โย่ดี เออหลับครับ ค้อนนี่ อาวุธที่ดีที่สุดผมว่านี่นะ ค้อนทอ ทออะไรพี่ทอกระดอกนะฮะผม กูยังหาหมวกที่มีไฟไม่ได้เลย นะครับผม หาจากที่ไหนวะ ตามจริงว่าจะถ่ายตอนที่ตายนะ ตายแล้วค่อยถ่าย ไม่เป็นไร ในเรื่องเราเล่นแล้วเราก็ อะไรวะ คุยอะไรอ่ะ เข้าไปครับ เข้าไปใกล้ๆตัวนะฮะ บ้านนี้ของเยอะ ก็เลยเกิดสปอนไว้ที่นี่ดีกว่านะฮะ ครับ อืม หลับครับ มีใครจะวอนทอไหม นี่ครับ <coughs> ขอเข้าไปดูในโพลิส หน่อยนะจ๊ะ เสื้อเหรอ ไม่มีอาหารเลยวะ เดี๋ยวกูว่าอดตายแน่เลย ขออนุญาตเลี้ยวไปฝั่งนี้ก่อนนะฮะ คุยอะไรอ่ะ อืม อุ๊ยเหี้ยเหี้ย อุ๊ยเหี้ยไอสัตว์เอ้ยมาข้างหลังกู ไอพวกแอบแทงข้างหลังเอ้ย เฮีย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  ต้องสังเกตฟังเสียงดีๆนะเนี่ย แสนตายแน่ๆเลย แอนติบอดีเก็บมา ว้าว เข้าไปดูร้านอาหารครับ มีอะไรกินไหมเนี่ย เอ่อ ก็ต้องทิ้งไอ้พวกที่ไม่จำเป็นไปบ้างแล้วเว้ย ไม่งั้นไม่ไหว ดับเบิลนี่ก็ทิ้งไปเถอะ ฮะ มีลูกด้วยเหรอ อ๋อ อืมโอเคโอเคโอเค จุ้ย มาแดกน้ำหน่อยฮะ น้ำน้ำน้ำอยู่ไหน จุ้ยจ๋า ลดอาการหิวน้ำได้ อีควิก ของบางชิ้นผมก็ไม่รู้หรอกมันทำอะไรได้นะฮะ Left คาย มีดชักว่าวนะ อืม ทำไมนี้ไม่มีแต่ไฟฉายวะ ไอ้เหี้ยโดนตบไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย โอ้อีแปดเปอร์เซ็นต์ละ สัตว์เอ้ย ของเต็มอีเหี้ย ดับแล้ว ตอนนี้เราขาดน้ำนะครับผม เบสบอลเหรอ โอเคฝั่งนู้นยังไม่ได้ไปดูนะครับผม เขาไม่สามารถทำลายไอเทมได้แล้วมันยังสามารถตีหัวซอมบี้แตกได้นะฮะ <coughs> ผมนี่ชอบชอบเลย เอ้ยซอมบี้ตัวนั้นอะปัญหาป่ะ หลับซะ กี่ตัววะ โคตรแรงอะ คาตาน่า อืม ก็มีคาตาน่าเล่มเดียวปะ วันนั้นอาจจะมีแขกรับเชิญมาเล่นบ้างนะฮะ ชวนให้แขกเล่นนะกูเป็นคนดูนะ ยอมติดแอนตี้ไวรัสด้วยวะ ไม่งั้นตายแน่ อย่าเลย ยังไม่สำรวจบ้านนี้เลย นะครับผมร้านอาหารน่าจะมีน้ำอยู่บ้างมั้ง ขอให้มีเออแอปเปิลจุย แดกครับ เฟรมแคน เยสมีวะ โอ้เช้าแล้ววะ ไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะฮะ แอนตี้แค่หลอดเดียวสีเขียวด้วย ถ้ารถก็หมดนี่ โอ้ หมดแล้วเว้ย โอเคครับ เล่นยาวไปก็ตายหาอีก โอเคนะฮะ ค่อยเล่นหลังไมค์แล้วกันกู ง่ายหวัดดีซอมบี้น่าโง่ หลับซะ ในเกมนี้ก็มีการอัพ skill กันด้วยนะ โอ้ อะไรวะ มีอะไรปะวะ ไม่เท่ ไม่จ้าบเว้ย นี่ ถ้าจ้าบจริงๆต้องอย่างนี้ แบบนี้ป่ะ นะครับผม น็อต วันนี้คงไม่มีอะไรละ อ่า งั้นเราจะสำรวจต่อไปนะฮะ ทางนั้นแล้วกัน แล้วทำไมเราไม่เอารถไปวะ อ่า ว่าไง ซอมบี้ พวก คาน ไอสัตว์ โอเคครับ เรายังมีน้ำมันครับ กูจำไม่ได้ว่าเติมน้ำมันยังไงนะ ถ้ากูรู้กูก็คงเอาไปแล้วล่ะ อ่า เป็นอะไรที่แบบดูสดใสมากๆเลย โอเคครับ เราจะไปล่อมันดีกว่า นะครับผม เราอาจจะตายกลับมาก็ได้นะฮะ ใครจะไปรู้ เล่นวอร์ซีก็เหมือนเกมนี้เลยวะ ใคร ใครจะวอนอีก ใครวอนอีก มึง มึงวอนเหรอ มึงวอนเหรอ อยู่ไหนมันวะ กูเสียชิบหายตัวคานอะ เอ้ยเฮีย กูโคตรเกลียดเลยตัวคาน ดับเบิล ซิฟเฟก ลามแม็กซีน ไปก็ แม่งมีแต่พกวะ ใคร โอเคครับผม ไปงั้นเราไปต่อเลย เราจะ เดี๋ยวเราจะหาที่ลงหลักปักฐานกันนะฮะ แต่ยังไม่เป็นตอนนี้ดีกว่านะครับผม อืม ตอนนี้ เข้าเดินไปหาของกันนะฮะ เจเนเรตไว้นะลูกนะ ตอนนี้อยากได้สไนอะ เล่นมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่วันจันทร์ละ ไม่เคยได้สไนเลยเนี่ย ไข่วอน ไข่วอนนะ ไข่วอนนะ โอ้ ลูกกระสุนลูกซองนั่นเลยวะ เจ๋วเจ๋ว อืม กูประสบความสำเร็จอีกแล้ว นะครับ โอ้โห อะไรอะเฮ้ย ถ้านายวอน นายก็บอกสิ เราจะได้ให้ กิน นะครับผม ไม่เก็ต ถ้าใครวันก็บอกนะครับผม ก็จะได้เอาไปให้กินถึงที่นะฮะ ทำไมตอนนั้นเราไม่เก็บของวะ ชนแม่งไหม เกมนี้ก็ พอใช้ได้นะครับผม ผมว่า ในความรู้สึกผมอะ มึงวอนกูใช่ไหม มึงวอนกูใช่ไหม มึงต้องการ มึงต้องการใช่ไหม มึงต้องการใช่ไหมอะ เพื่อนมึงยังไม่ต้องการเลย กูว่าหิวน้ำตายแน่เลย ไม่ค่อยมีของกินด้วยเนี่ย หาของกินยากยาก ปืนแม่งดับว่าโคตรเยอะเลย แต่สไนไม่เคยเจออะครับ เมืองที่เราอยู่นี่หว่า เอ้า แล้วกูจะวนกลับมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ยคนละเมืองคนละเมืองคนละเมือง โอเคครับเราจะมาหาอาหาร อันนี้กันนะครับ มึง วอนเหรอ ผมไม่ค่อยอยากจะให้ คานอยู่หนึ่ง ตัวสิ่งนี้มีอะไรก็กินบ้างเอาเสื้อ มึงนี่จะดับโอ้ลูกกระสุนลูกซอง ร้านเสื้อผ้าไม่เอาไม่เข้าละ ช่างแม่งครับ วอนวอนวอนมึงวอน มึงวอนมึงอีกตัวหนึ่งอีกตัวเฮี้ยเนี่ยไม่ชอบกัดกูตายนะฮะ ร้านขายเสื้อผ้ามีอะไรบ้างจะช้อปปิ้งหน่อย อุ้ยเฮี้ยเฮี้ยอุ้ย ไม่เย็ดเอ้ย ร้านขายพวกซีดเหรอ โอเคครับ มาช้อปปิ้งกูไม่ได้มาหาเรื่องมึงเลยเนี่ย ดับปะ แดกแดกอะไรไปเถอะ โอ้โคกโอ้ย ทิ้งอะไรดีว่า ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ดับไปเลยอันไหนมีน้อยดับไปเลยดับให้หมดเลย เก็บพวกอาหารอีกเคี้ยนี่ก็ขึ้นจังเลย โอ้ บุยซอมบี้บัก อุ้ยเฮียบัก สองหลังสุดท้ายยังไม่สำรวจเลย ศาลาสุดท้าย ยามาดาบุ สุดเฮียอะไรไม่รู้ปะ กูเรียกซอมบี้ดีไหมเนี่ย แล้วเราจอดโน่นนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันจะจอดทำไมนะฮะ อีกสี่หลังยังไม่สำรวจ เคลียร์แค่นี้ก่อน วอนมึงวอน มึงวอนมึงวอนมึงก็บอกสิ อืม อ่ะกระเป๋าไม่เอาครับ เปลือง แล้วก็เป๋ากูอีกไอ้เหี้ยแม่งทักแชทกูซะดังเลย ใครวะ บอกเหี้ยอะไรเนี่ย อาหาร แครอทไม่เอาอะ มึงวอนอะไรมึงบอกกูมา กูได้ให้แดกค้อน โอ้จะได้พกว่ะ รู้สึก frame rate จะตกเนี่ย เป็นที่อะไรวะ โอเคครับ เออ เมืองนี้ก็ดีวะ โอ้ย ซอมบี้ สอง สองตัว สอง สองตัว กูฆ่าได้วะ โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มึงมา มึง มึงมาจากไหนเนี่ย มึง มึง วันเหรอ ไอ้เหี้ย กะจังไอสัตว์ จะตายเพราะพวกแม่งเนี่ย โครบา มึง มึงวอนเหรอไอสัตว์ มึงเข้ามา มึงเข้ามา อ่ะ กู กู กูท้ามึงเลย อย่าหมาหมู่สิไอสัตว์ ได้อย่างนี้แล้วมันลุ้นนะฮะ ไอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้ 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 ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้ โอ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไม่ตายวะ แฮมเมอร์ อืม ของที่จำเป็นในการใช้ชีวิตรอดก็มีพร้อมนะที่เนี่ย ถือว่าพร้อมแล้ว อะไร <coughs> มาครับ โอ้ย หลบมุม ฉันว่าฉันตายแล้วแหละ พอดีเมื่อกี้คนที่บ้านโทรมานะฮะ ถามว่าโทรศัพท์อยู่ไหน ผมไม่รู้ครับ มึงวางไว้ไหนฮะ โอ้ ดับเบิล แอมโม ของเต็มอีกแล้วครับ ไป ข้างหลัง เดี๋ยวขึ้นไปสำรวจในนี้ให้ครบก่อน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กัดกู ในนี้มีอีกเป็นสิบครับ โง่ นะครับผม ในที่สุดก็ถึงที่ save ของเราจนได้นะครับผม ผมขอจะเอาที่นี้เป็นที่ save แล้วกันนะ เธอรู้สึกว่าของจะมีพอสมควรนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะเล่นใหม่ทั้งหมดนะครับผม ก็จะเอาไอ้พวกนี้ไปตายทั้งหมดเลยนะฮะ เนี่ย ของทั้งหมดจะไปตายนะฮะ เพื่อให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะฮะ แดกแม่งเข้าไปเฮีย วาระสุดท้ายของมึงก็จะมาถึงแล้ว แดกเข้าไป จะได้ไม่ตาย โอเคครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ โดนใจก็ subscribe กันไว้ด้วยนะฮะ เผื่อจะมี part ต่อไปในวันข้างหน้า เราจะได้รู้จักกันขึ้นเรื่อยๆนะครับผม บ๊ายบาย